ที่เห็นระยิบระยับอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นแสงไฟจากหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้พวกเรา อยู่บนเขานะครับ วันนี้พวกเราชาวดอยมากางเต็นท์ อยู่ที่บนเขาเอส ทั้งหมดห้าชีวิตครับ นี้ก็มาถึงได้สักครู่ใหญ่ก็ก่อกองไฟ เสร็จแล้วนะครับตอนณตอนนี้เวลาสี่ทุ่ม ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนนะครับ ก็มาเที่ยวกับพวกเราได้นะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับ จะ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันวิวจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะถ่ายมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้มืดถ่ายไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มกางเต็นท์กันแล้วนะครับ เอาเต็นท์มา สองหลัง น่าจะพอ
ลุงเยื่อง ลุงยุ่ง หามเบ
ตอนนี้ก็กางเสร็จแล้ว
ไปแล้วหนึ่งงานเอ้า ชีไม่มีหมอน
นี่ครับ
นะครับสองหลังหลังนะครับ
เยอะใส่ตัวมา
ขอสำรวจข้างในหน่อยโอ้โห กว้างเหมือนกันนี่หว่า บ่แม่นใจบ่ฮักด
ถ้าใส่เรื่องอะไรมาแล้วใส่
ี
คือไอเชียหมอน
นี่ก็ถึงเวลา ทำอาหารเที่ยงครับเที่ยงคืนนะครับ
ทำกินทำแกง
วันนี้
ต้ม ไม่ใช่หมู
มีหมูจุ่มนะครับ ก็ ของกินสัมภาระก็
ก็ลำบากแจ้
เอามาเท่าที่เอามาได้นะครับ เพราะว่า เราเอามอไซค์มานะครับ
หมูกระทะหรือหมูจุ่มนะชิ
ไม่ได้เอารถยนต์มา
ครับ
แล้วก็
หมูจุ่มเชิงดอย
ทางมันขรุขระด้วย
หมูจุ่มเชียงน้อย
เพราะ
วิศวะ
พื้นที่สูงนะครับ
ฮะ
นี้ก็คืนนี้ก็จะกินหมูจุ่มนี่แหละครับ
วิศวะหมูจุ่ม
วิรศักดิ์
วิศวะ
คุณวิรศักดิ์ทำอะไรครับ
วิศวะเสือเพ่น หมูจุ่มวิศวะครับ
มุด <laughs> เอ้ยไปใหญ่ก็เดี๋ยวครับ
มีหมูจุ่มกับ
ดูดีอะไร
มาม่านี่นะครับอาหารยอดฮิตทุกทิศทั่วไทย
รับจำนวน
แล้วว่า
ที่อะไรไว้ที่เก่ง
มาหยอกใส่เบน
นะ
เดี๋ยวเอาลังไปเมื่อเป้ให้เดี๋ยวเราเอามา
กับข้าวพร้อมมีมาม่า และ
เป็นมากัน
หมูจุ่ม
ที่เห็นนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ
เป็นน้ำเปล่า
ไม่ใช่เหล้าขาวนะครับ
คล้ายๆ อะไรวะสิ
เหล้าดอยครับเหล้าดอย
เหล้าครับเหล้าขาวครับ
เกิดเจ็บเจ็บ
มีน้ำจิ้มด้วยนะนะนะครับ น้ำจิ้มสามรสทำ
ถ้าบันโนมากวน
อันนี้ก็ แบ่งให้
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนนะครับ เพราะเรามา อาศัยที่เขานอนแล้วก็กินนะครับ
เด็กเปียกกะนะ
เราไปถวายเจ้าที่ก่อน ต้องส่งเตือนใจโอเค เอา ชิ
ลุย
เชิญรับประทาน
แสดงว่าอันนี้คุ้มอะ
นี้อาหารสุกก็
หกพันเก้าได้ เดี๋ยวน่าไปกิน
เริ่ม ที่
แจ้เราอ่ะ
จะ รับประทานอาหารเที่ยง
คุ้มกันสิครับ
นี่ก็
คืนแล้วนะครับ
เลือดรถ
ให้เราอ่ะ
เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากครับ
ความเลิศรส อืมต้มยำสุกี้หม้อรวม
ไม่มีไฟครับไม่ใช่หม้อไฟแล้ว
อืม อร่อย
งานร่วมมันมาหา
ถ้ากับจองห้อง มาว่าตองห้องมาเนาะเออเนี่ย
เออมีใจ
ห้องน้ำแบบไหนเนี่ย
ตุ้ยเราห้องนั้นดิ ดูดูดูอัน
ลืมแจกถ้วยครับ
ทดสอบทดสอบ
หกพันเก้า
อืม
มิสบะเริ่มลด
อร่อย
เนื้อนุ่มจริงๆครับ
ต้องลองต้องลอง
เนื้อเนื้อ เนื้อนุ่มจริงเหมือนไก่น้ำยาปลาพันนุ่ม ยงดึกแล้วเนี่ยเหรอดิ
มันน้อยเกิน
เอาเผาแม่มามาเลย อร่อยไหมวีรศักดิ์
สบะเสือเพ่น
เราจะโกงแล้วกัน
มาเลยเอาแม่ก็ มาเลยก็ทำแบบ
ครับครับเราเข้าไปครับ มาเลยมาโปรจังเลย
เราอยู่นักโกนในบุญในอยู่
โปรเจ้าเนี่ยเลย โปรมาทำมั้ย ก็ลามเดือนเราไม่ไม่ได้จ่าย กองไงต้องคุณภาพดีเลย น่าไปเลย ไม่อยากมาเขายังคนแล้วก่อน ว่าเจอเลยนะ
ติดไทยรัฐเนี่ย ฟ้ามารีเนี่ยถ้าฟ้ามารีนะเกี่ยวปืนนะเกี่ยวมาแทงเลย
เตียงเลยความเจ็บ
ซื้อแฟนที่งานพ่อพ่อรถไม่ได้
เราได้สิบแสนเลย
เงินก็เงินก็จ่ายแล้ว อู้ร้านมาจบเลยดิที่แฟนร้าน
ทำเอาทำเอาร้านนี้เอาเอาสิบแสน
ผมมีเงินร้านนะพี่เตอร์ไทย
ปฏิบัติเสียบัตร ต้องเรียนจบไปแต่ละคนต้องต้อง
ซื้อแฟน
อืมซื้อตัวเก่า ซื้อมา ถ้าอยู่ใกล้นี่ดีกว่าดีอยากจะซื้อเงินเรากัน
ชาบูใช่ปะ
ก็อิ่มกันทั่วหน้านะครับ ก็เหลือแต่หม้อกับน้ำแกงนี่แหละครับ
หมดแล้ว
กินเสร็จก็มาย่างปลาหมึกต่อนะครับ
เรียน
บรรยากาศ ชิลๆมากครับ สบายสบาย นี้ก็ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่าลืม อีกคลิปนึงนะครับ เป็นจะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามกันนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ นอนหลับฝันดีครับผม
แล้วฝันดีนะจ๊ะ ไม่เพ